วันนี้เราจะไปไหนกันดีนะอ้าวแล้วเด็กไปไหนกันหมดแล้ว
เราจะไปตัดผม
ไปขึ้นรถ โอ้สะพานจะพังกันแล้ว
ดูสิเป็นดูฝั่งนู้นเลยนะ พด
ฮึบฮึบฮึบ
ดูสะพานสิ
ไหนไหนไหน เปิดกระจกดูสิ
กระจกดู ฟิวฟิวฟิวโอ้โห
โอ้ โห ไหนดูซิดูซิ โอ้โห โอ้จะพังแล้ว ไป
อันนี้เขากำลังทุบอยู่
ทุบเหล็กก่อนทุบอิฐเอาเหล็กออกมาเอาเหล็กไปขายได้นะ
เหล็กไปขายเหรอ
ใช่ไปขายเสร็จ ร้านรับซื้อของเก่าได้
ใช่แล้วเราก็จะได้ตังค์
ใช่ เอาปิดกระจกด้วยนะครับเด็กๆแอร์เย็นอยู่วันนี้อากาศดีตอนเช้าเนาะ
เย็นมาก
เย็นมากอะสิ แรงเลยครับ
ตรงนี้แหละที่น้องไปอ่ะรู้สึกเย็นเพราะว่าข้างบนนี่แหละ
อ๋อเปิดอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เพราะตรงนี้แหละที่น้องไปอ่ะ
ถ้าข้างบนปิดอยู่คนหลังจะไม่ค่อยเย็นเนาะใช่ไหม
ใช่
เพราะเคยไปนั่งหลังทิ้งแล้ว
ตรงนี้แหละที่น้องไปอ่ะ
อ๋อเหรอตรงนี้เหรอ
ไปกับป้านก
อ๋อเมื่อวานเหรอ เมื่อวานน่ะเหรอ
ใช่ไปส่งอีคิว
อ๋อไปรับหรือเปล่า
ไปรับอีคิว แต่พี่เทนไม่ได้มา ไปก็ไม่บอกเลยก็คิดอยู่ว่าหายไปไหนตั้งนาน แล้วอีคิวก็จับมือน้องแล้วน้องก็ไปกินขนม แล้วน้องก็ไม่แบ่งให้พี่แทนค่ะพี่แทนชอบทำร้ายน้อง
โอ้ยเหรอ
เป็นนั่นแหละเป็นไม่ขอบคุณ
อย่าเถียงกัน
แย่งหนมอีก
อย่าเถียงกัน อ้าวนี่ไงที่เมื่อคืนเรามากันอ่ะ คืนนี้มาอีกไหม
มาแต่ว่าต้อง
ซื้ออะไรซูชิใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวไปถึง1 ทุ่มเลยนะ6 โมงถึง1 ทุ่มเลยนะพ่อ
โอเค
แต่ว่า
คืนนี้มาใหม่อ่ะ
เยอะๆเลยนะ ตอนเราเมื่อยขาเราก็นั่งพักวันนี้ยังไงอ่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะบอก
พ่อไปเลย ไปเลยพ่อ
ไปตัดผมก่อนวันนี้
ฮะ
ไปตัดผมก่อน
ตัดก็ตัดไปรีสอร์ทใช่ไหม
วันนี้
ไปสิเฮ้ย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  พัดลมกลิ้ง เดี๋ยวพัดลมขึ้นก่อนเร็ว ข้างล่างไงข้างล่างอ่ะ
แม่ ออก
เอาพัดลมขึ้นก่อนเร็ว เร็ว
เดี๋ยว
จับ
เราสามารถจอดข้างทางได้ก่อน
เดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน
จอดหน้าบ้านเขาเลย ได้แล้ว
เพิ่ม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 
ได้แล้ว
โอเค โอ้ยนี่คืออะไรแมสเหรอ
ใช่แม่น้อง
แมสหญ้าเหรอ
แม่น้องวันไหนเด็กไม่มีแมสเอาแมสนั้นแหละ
อ๋อ
ผมลืมเอาแมส
จริงๆมันต้อง
ขนาดผมยังลืมเอาแมสมาเลย
เนาะ
น้องก็ลืมเอาแมสแต่น้องเอาแมสอันนู้น
อันนี้ ไว้ข้างหลังดีกว่า อันนี้ไว้ข้างหลังดีกว่า มันสูงไป เดี๋ยวคว่ำอีก
เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวลืมแมสอีก
ใช่
โอ้ต้นไม้สวย โอ้โหดำปิดปีเลย พ่อแต่พ่อคาดผมให้หน่อยแต่พ่อ ไม่ต้องมัดผม
ไหมมีรถไหม
ไม่มี
มีไม่มีได้ไงดูเต็มไปหมดเลย ไปเขียวนะไฟเขียว ประมาณ28วิ
ไป ว้า
นี่ 27วิเขียว
ว
ไปสิครับทุกคน
ไปเร็วๆเมื่อวานผมดวงดีด้วยผมไปเจอเพื่อน
โอ้โห ดวงดีเลยอ่ะ ไม่เข้าคอยอะไรกันอ่ะ โอ้ย
คนเยอะ
ข้าวต้มเลือดหมู
เพราะว่าร้านนั้น อร่อยที่สุด
ร้านน้ำปิดเหรออ้อเหรอ
ขนาดผมยังชอบเลยอะ
เหรอ
ชอบร้านนั้น
อ๋อ
อร่อย เด็ดเลย
อืม ร้านไหนอยากให้เด็กบอกว่าสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ
คุณท่านผู้ชม
เออใช่ไหมท่านผู้ชม จะพาเด็กไปชิมกันนะครับ
พอดีไปตัดผมสิ
ไม่ เอาเหรอ
เลี้ยวออกไม่เลี้ยว
เดี๋ยวซอยนี้
ผิดซอยต้องเลี้ยวซอยนี้เดี๋ยวซื้อเซเว่นด้วยแล้วกัน
เฮ้ย
และตอนเย็นเราก็ซื้อเซเว่นอีก
นี่นะครับ ร้านตัดผมมีเยอะนะแต่มาตรงนี้เพราะว่าไม่รู้ร้านไหนเปิดมั่ง ร้านไหนก็ได้นะไม่มีร้านประจำเนาะเอาร้านที่เปิด เอาร้านที่เปิด เปิดร้านไหนก็ตัดร้านนั้นนะครับ
ผมอยากเอาร้านที่มันช้า
ร้านไหนเปิดร้านไหนเปิด เปิดไหม เขาจะขวาดอยู่เลยอ่ะ เปิดไหมเปิดไหม
ๆเฮ้ยอันนู้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเป็นหลบหลบประตูนี้ ปิดไม่เข้าประตูเนี้ย
โอ้จะถึงแล้วไม่เป็นไร จะถึงแล้ว
เบนระวังเดี๋ยวตกไปหัวทิ่มเลยนะ
นี่ไงร้านนี้เปิดร้านนี้เปิด
ช้าด้วยใช่ไหม
ใช่ร้านนี้เปิดไป
ช้าไหม
หาเปิดหรือยังครับ จะลงนี่ครับ
ช้าไหม
ช้าช้า
เปิดหรือยังครับ เปิดหรือยังครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้ยปิดกระจกก่อนปิดกระจกก่อน โอ้โหเปิดสองประตูเลย นี่ครับพาเด็กมาสระผมเนาะ น้องมานั่งนะคะน้อง นี่จ้ะตัดผมมาเสร็จแล้วประมาณนี้นะ ต้องไปอย่างนี้ต้องไปอาบน้ำก่อนผมมันเยอะ เสร็จทิมดู
ดูเด็กครับ
เป็นไง น้องตัดได้ไหมเนี่ย ดูดิ ว้าย
ดูผมหน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ